วันนี้ใครที่เคยชีวิตติดขัดปัญหารุมเร้านะคะ ใครก็ตามที่เคยทำแท้ง ไม่ว่าจะตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี หรือให้เงินคนอื่นไปทำแท้งก็ตามค่ะ แล้วชีวิตพังอยากหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ บ้านโคตรรวยพาไลฟ์สดสวดมนต์ตลอดเลย และใครก็ตามที่ไม่เคยสวดมนต์ ไม่มีเวลาให้หาเวลาสวดมนต์นะคะ แก้วิบากกรรมสวดมนต์นะคะ บทขอขมากรรมครอบจักรวาล บทขอขมากรรม แก้คำบนบานศาลกล่าวนะคะ แก้คำสาปแช่ง ถอดถอนคำมั่นสัญญา ถอดถอนคำสาบาน และอยากชีวิตดีขึ้นสักทีนะคะ บอกเลยค่ะ ทุกๆวันพระ บ้านโคตรรวยและบ้านมังกรทอง อาจารย์ของบ้านโคตรรวยทำพิธีให้ทุกวันพระเลยค่ะ คือเราทำบุญแก้กรรมการทำแท้งนะคะ แก้ชีวิตที่ติดขัด ติดบ่วงกรรมนะคะ ตราบาปเลย ใครที่เคยทำแท้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามค่ะ และเห็นคลิปนี้นะคะ อยากเข้าพิธีสักครั้งในชีวิตค่ะ ใครที่มาไม่ได้ให้ฝากร่วมออนไลน์เลยค่ะ พิธีแก้กรรมทำแท้งนะคะ พิธีกสิณไฟและพิธีครอบเศียรพระพิฆเนศนะคะ ใครที่อยากมาเองมาเองได้ จะได้ดีมากๆเลยค่ะ จะดีมากๆ เพราะในพิธีนะคะ มีการครอบเศียรพระพิฆเนศ มีการจุดที่หน้าผากนะคะ พระอาจารย์นะคะ จะสะเดาะเคราะห์ให้ค่ะ มีการอาบน้ำมนต์ด้วยค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้หรือว่าเพิ่งเห็นคลิปนี้นะคะ สามารถทักแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ เพราะเราทำทุกวันพระ แก้กรรมการทำแท้ง พิธีกสิณไฟ เสริมดวง สวดครอบจักรวาลนะคะ หรือใครอยากได้หนังสือสวดมนต์ของบ้านโคตรรวย ทำพิธีต่างๆ สามารถทักแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ สาธุค่ะ